อ่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเก็บเม็ดเปาะแปะนะคะ ที่มันแตกในน้ำนะคะ นี่พี่แตมมันอยู่นี่นี่นี่เอามาเก็บ เจอแล้วนะคะ นี่เต็มเลยนี่นี่นี่เม็ดมัน นี่นี่เม็ดเปาะแปะนะคะ เม็ดเปาะแปะ เห็นไหมคะ นี่ อ่านี่ต้นมันเป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นหญ้า ซึ่งชื่อว่าหญ้าอะไรเราก็ไม่รู้นะคะ แต่มันมีเม็ดเปาะแปะค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ลูก ถ้าเราเอาไปแช่น้ำมันจะแตกนะลูก เราจะมาดูกันว่ามันจะแตกจริงไหมนะคะ แต่มันก็น่าจะแตกจริงนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆแม่ก็เคยเล่นนะคะ นั่นไงลูกอีกสองลูกสองเม็ดนะ
ตรงไหน
นั่นไง นี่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 ไง นี่
อืม
นี่อีกนะคะท่านผู้ชม อ่ามามามาดูไหนน้องตังมีไหมน้องตังเจอแล้วน้องตังเจอแล้ว เม็ดเปาะแปะนะคะ
แม่มาเป็น
ใช่ไหมมันได้ไหมไหนดูดิโอ้ได้ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแล้วถ้าเราเอาใส่น้ำแล้วมันจะแตกจริงไหม มีอีกไหมลูก ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่า นี่นะคะ เม็ดปอแปะที่เราได้เดี๋ยวเราจะไปหาเพิ่มนะ อ่า นี่เรามาเจอเม็ดปอแปะเต็มเลย นี่ไงเม็ดปอแปะ นี่เม็ดปอแปะ นี่เม็ดปอแปะเต็มเลยนะคะ
แม่ปลูกดอกเม็ดปอแปะไว้เหรอ
ไม่ได้ปลูกมันเป็นหญ้าลูก อุ้ยเต็มเลยเม็ดปอแปะ
ย่ามีปอแปะเหรอ
ใช่เม็ดปอแปะเต็มเลยนี่นะคะ เม็ดปอแปะของเรา เต็มเลย วันนี้เราก็จะได้เม็ดปอแปะ ให้ผู้ชมให้เด็กๆเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ
มันกันมันกัน
ระวังมดลูกระวังมดออกมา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 
มันกัน มันกัน
ออกมาค่ะออกมาค่ะออกมาออกมาออกมาค่ะเออเดี๋ยวแม่ไปเอาเองตรงนั้น หนูเอาแต่ตรงนี้นี่หนูมาทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวแม่ไปเอาตรงที่มีมดเอง โอ้น้องตาลโดนมดกัดนะคะ อ่ะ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 โอ้นี่กระต้นมันมีเม็ดนะนี่เอ้ยมันมีมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวทายาเดี๋ยวไปทายาใส่บากันนะคะ นี่มด
ไงตรงนี้ตรงนี้
พี่แตมพี่แตมระวังมดนะลูกไม่ต้องมาหาตรงนี้ลูกนั่นน่ะหาตรงนั้นเออน้องตาลหาตรงนั้น เม็ดปอแปะเต็มเลยนะคะ วันนี้พาเด็กๆมาหาเม็ดปอแปะหลังบ้านนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูว่าเม็ดปอแปะมันทำยังไงเด็กเล่นยังไงนะคะ นี่เต็มเลย เต็มเลยค่ะ นี่เม็ดปอแปะเรานะคะ อืมนี่ เราก็ได้เม็ดปอแปะ เพียงพออู้หลังบ้านเต็มเลย แต่ว่าเดี๋ยวมด ระวังระวังมดนะลูก ว้าย <laughs> น้องตัง
มันคืออะไรอ่ะ
นั่นคือต้นมะละกอลูก
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อ่ะหันมายิ้มหันมายิ้มแม่จะเอาถ่ายปกคลิปหันมายิ้มนั่งลงนั่งลงไม่ต้อง อ่ะหันมองมายิ้ม เอ้ยขออีกรอบขออีกรอบถ่ายผิด ขออีกรอบ โอเค นี่แล้วเราก็มาหาเม็ดเปาะแปะกันนะคะ
เจออีกแล้ว
อืมอืม นี่นะคะนี่ไงนี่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 พี่แต้มนี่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  เออ ตังเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ไปแล้ว
ไปเยอะๆเลย
ใช่นี่ในเมื่อเราได้เม็ดป๊อปแปะมาแล้วเดี๋ยวเราเอามาทำอะไร เราเอามาใส่น้ำ นี่เม็ดป๊อปแปะของเรานะคะ เดี๋ยวเราเตรียมน้ำมา เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำมา เดี๋ยวเราหา อันนี้ใส่นะคะอ่ะพี่แตมเปิดน้ำหน่อยลูก
เปิดน้ำเหรอ
เปิดน้ำนี่เอาน้ำมาใส่นี่ เอาน้ำใส่นี่นะคะ เออ อ่ะพ่อปิดน้ำเดี๋ยวเราเอาน้ำมาใส่นี้นะคะ อ่ะแล้วก็เอาเม็ดป๊อปแป๊ะมา แล้วเรามาดูกันว่า มันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรนะคะอ่ะเอาป๊อปแปะใส่น้ำเลยลูกไม่ต้องเทหมดเททีละน้อย หรือว่าเทหมดเลยก็ได้ลูกเทหมดเลยเออเทหมดเลยก็ได้
ให้มัน
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วรอสักครู่ลูกรอสักครู่
อุ้ยอุ้ย
นี่ อันนี้ก็คือ เม็ดป๊อแปะของเรานะคะ
กระเด็นทั่วบ้านเลย
ใช่ มันจะดีดออกเมื่อมันโดนน้ำนะคะ ระวังนะลูกระวังตานะคะ
แต่มีเม็ดเนี่ย เม็ดอะไร
อ่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อนลูกแม่ถ่ายรูปก่อนมา
เม็ดอะไร
อ่ะมาน้องตามมาขอจบคลิปก่อน อ่ะพี่แตมจบคลิปคนเดียว
เขางั้นเดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่นี่
บ๊ายบายค่ะ